สวัสดีครับ Apple เปิดตัว iPad Pro สองพันยี่สิบ รุ่นใหม่ล่าสุดไปเรียบร้อยแล้วครับ แม้จะไม่มีงานเปิดตัวบนเวทีเหมือนที่ผ่านมา แต่เปิดตัวแบบเซอร์ไพรส์ไปทั่วโลกบนหน้าเว็บ พร้อมแสดงข้อมูลต่างๆ และวิดีโอเปิดตัว ซึ่ง iPad Pro รุ่นใหม่นี้ก็น่าใช้มากๆครับ แต่ก็มี ห้า เรื่องที่ Apple ไม่ได้บอกเกี่ยวกับ iPad Pro สองพันยี่สิบ มีอะไรบ้างไปชมกันเลยครับ ฝากเพื่อนๆกดปุ่มติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิป และอย่าลืมกดปุ่มรูปกระดิ่ง เพื่อให้ YouTube แจ้งเตือนทันทีที่มีคลิปใหม่ๆในทุกๆวันด้วยนะครับ เราไปเริ่มกันที่เรื่องแรกครับ นั่นคือหน่วยความจำใน iPad Pro สองพันยี่สิบ ที่ระบบใช้ในการบริหารและจัดการการทำงานต่างๆ โดยคราวนี้ Apple เตรียมมาให้ถึง หก กิกะไบต์ ให้เครื่องทำงานได้อย่างลื่นไหล รวดเร็วยิ่งกว่าเดิมครับ สำหรับหน่วยความจำนี้จะต่างกับหน่วยความจำในการจัดเก็บข้อมูลที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด สองร้อยห้าสิบหก ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ และ หนึ่ง เทราไบต์นะครับ เพราะ หก กิกะไบต์ที่เตรียมมานั้น จะใช้ในการประมวลผลเป็นหลักครับ ก่อนหน้านี้ใน iPad Pro สองพันสิบแปด มีเฉพาะเครื่องในรุ่น หนึ่ง เทราไบต์เท่านั้นครับ ที่มาพร้อมกับแรม หก กิกะไบต์ รุ่นอื่นๆ จะมีเพียงแรม สี่ กิกะไบต์ครับ แต่ตอนนี้สำหรับ iPad Pro สองพันยี่สิบ ทุกรุ่น จะมาพร้อมกับแรม หก กิกะไบต์เลยครับ เรียกว่าใช้งานกันลื่นไหลสุดๆครับ เรื่องที่สอง ชิปในการประมวลผล มาคราวนี้ Apple ไม่ได้ใช้ชิป เอ สิบสาม รุ่นพิเศษ เหมือนที่เคยทำมาก่อนหน้านี้ครับ ซึ่งปกติมักจะใช้ชิปรุ่นเดียวกับ iPhone รุ่นใหม่ล่าสุด แต่ปรับแต่งให้แตกต่างให้เหมาะกับ iPad ครับ แต่สำหรับ iPad Pro สองพันยี่สิบ นี้ ยังคงใช้ชิปในซีรีส์ เอ สิบสอง แต่เป็น A สิบสอง Z ที่ Apple ก็ไม่ได้บอกอะไรมากครับ บอกว่าเร็วกว่าแล็ปท็อปจาก พี ซี หรือ Mac ซึ่งชิป A สิบสอง Z ก็พัฒนาต่อจากชิป A สิบสอง X ที่ใช้ใน iPad Pro สองพันสิบแปด ครับ ซึ่งในตอนนั้น Apple ก็บอกว่า A สิบสอง X เร็วกว่าแล็ปท็อปจาก พี ซี หรือ Mac เหมือนกันครับ สำหรับ A สิบสอง Z นั้นเป็นชิปแบบ แปด คอร์ สองจุดสี่แปด กิกะเฮิรตซ์ ซึ่งตอนนี้ผู้ใช้บางส่วนในต่างประเทศที่ได้รับเครื่องเรียบร้อยแล้ว ทำการทดสอบผลที่ได้ประสิทธิภาพไม่ต่างจากชิป เอ สิบสอง X บน iPad Pro สองพันสิบแปด เท่าไหร่ครับ โดยการทดสอบด้วยแอป Geekbench ห้า iPad Pro สองพันยี่สิบ รุ่น สิบเอ็ด นิ้ว ในส่วนของ ซี พี ยู ทำความเร็ว Single Core ได้ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสี่ คะแนนครับ ในขณะที่ iPad Pro สองพันสิบแปด รุ่น สิบเอ็ด นิ้ว ทำคะแนนได้ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสาม คะแนน และในส่วนของ Multi Core iPad Pro สองพันยี่สิบ รุ่น สิบเอ็ด นิ้ว ทำคะแนนได้ที่ สี่พันหกร้อยห้าสิบสี่ คะแนน ในขณะที่ iPad Pro สองพั พันสิบแปด รุ่น สิบเอ็ด นิ้ว ทำคะแนนได้ที่ สี่พันหกร้อยแปด คะแนนครับ เรียกว่าต่างกันน้อยมากครับ เรื่องที่ สาม iPad Pro สองพันยี่สิบ จะมาพร้อมกับชิปไร้สาย ยู หนึ่ง แบบเดียวกับที่มีใน iPhone สิบเอ็ด ทั้ง สาม รุ่นครับ โดยชิป ยู หนึ่ง ใหม่ที่ออกแบบโดย Apple นั้นใช้เทคโนโลยี Ultra Wideband ในการรับรู้ตำแหน่ง ทำให้ตัวเครื่องสามารถเข้าใจตำแหน่งของตัวเองได้อย่างแม่นยำว่าอยู่ตรงไหน โดยจะเปรียบเทียบกับอุปกรณ์ Apple อื่นๆ ที่มีชิป ยู หนึ่ง ที่อยู่ใกล้ๆได้ง่ายๆครับ ลองนึกถึง จี พี เอส ในระดับที่ใช้งานในห้องนั่งเล่นดูครับ คราวนี้ถ้าเพื่อนๆอยากแชร์ไฟล์กับคนอื่นๆ โดยใช้ AirDrop ก็แค่หัน iPhone หรือ iPad ไปทางเครื่องของอีกฝ่าย เท่านี้คนเหล่านั้นก็จะเข้ามาอยู่ในลิสต์เป็นคนแรกๆ สะดวกใช้มากเลยครับ และยังมีการคาดกันว่าอุปกรณ์ AirTags ซึ่งเป็นอุปกรณ์ติดตามตำแหน่งขนาดเล็ก ที่เราสามารถนำไปติดกับสิ่งของต่างๆ เพื่อให้ติดตามค้นหาได้ง่ายๆครับ ซึ่งคาดกันว่า Apple น่าจะวางจำหน่ายเร็วๆนี้ และรองรับการทำงานร่วมกับชิป ยู หนึ่ง ครับ เรื่องที่ สี่ ในการเปิดตัว iPad Pro สองพันยี่สิบ Apple บอกว่าเครื่องในรุ่นใหม่นี้จะมาพร้อมกับความเร็วในการเชื่อมต่อ Wi-Fi ที่ดีขึ้น เร็วขึ้น มีประสิทธิภาพยิ่งกว่าเดิม ด้วยการรองรับ Wi-Fi หก แปดศูนย์สองจุดหนึ่งหนึ่ง เอ เอ็กซ์ ครับ เพิ่มทั้งแบนด์วิดท์เครือข่าย และจำนวนผู้ใช้งานพร้อมกันถึง สี่ เท่า แต่นั่นหมายถึงว่าเราต้องใช้เราเตอร์ที่รองรับ Wi-Fi หก ด้วยนะครับ ถึงจะใช้งานร่วมกันได้ได้รับประสิทธิภาพที่เพิ่มขึ้น ถ้าใช้ Wi-Fi หก ก็ต้องซื้อเราเตอร์ใหม่กันด้วยนะครับ เรื่องสุดท้าย เรื่องที่ ห้า เมื่อเราเชื่อมต่อ iPad Pro สองพันสิบแปด หรือ iPad Pro สองพันยี่สิบ กับ Magic Keyboard รุ่นใหม่ล่าสุด ซึ่งทำหน้าที่เป็นเคส มีคีย์บอร์ด และมี trackpad ในตัว เราสามารถชาร์จ iPad Pro ผ่านพอร์ต ยู เอส บี ซี บน Magic Keyboard ได้ด้วยครับ โดยพลังงานแบตเตอรี่จะถูกส่งผ่าน Magic Keyboard ไปยังพอร์ต Smart Connection ที่อยู่ด้านหลังของตัวเครื่อง iPad Pro นั่นเองครับ ไม่เพียงเท่านั้น ด้วยวิธีนี้ยังทำให้พอร์ต ยู เอส บี ซี บนตัว iPad Pro ว่างสำหรับใช้งานร่วมกับอุปกรณ์อื่นๆอีกด้วยครับ งานนี้สบายเลยครับ และทั้งหมดนี้เป็น ห้า เรื่องที่ Apple ไม่ได้บอกเกี่ยวกับ iPad Pro สองพันยี่สิบ ครับ เพื่อนๆคนไหนเล็ง iPad Pro สองพันยี่สิบ กันบ้างครับ หรือมีอะไรที่คิดว่า Apple ไม่ได้บอก คอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้นะครับ ขอบคุณมากครับ